ใส่ยางยืดกางเกงนะคะ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงผ้าขาวม้าเนาะลูกค้าชอบมาก ยางยืดหลวมแล้ว ลูกค้าบอกว่ากางเกงราคาไม่แพงเท่าไหร่แต่ก็ชอบ เพราะว่าผ้ามันนิ่มดีเนาะก็เลยเอามาให้ช่างเนี่ยช่วยเปลี่ยนยางยืดให้หน่อย ตัดยางได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ เราก็จะเย็บห่อยางยืดแบบนี้เลยค่ะ วิธีการที่ช่างห่อยางยืดเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนเพื่อนๆที่ทำทั่วไป แต่ว่าเทคนิคแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ การทำงานเกี่ยวกับการแก้ทรงของเราแบบนี้นะคะ เราก็สามารถพลิกแพลงได้ค่ะเพื่อนๆ ใครถนัดแบบไหนเราก็สามารถทำแบบนั้นได้เลย เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงยางยืดด้านนี้ค่ะ ดึงอีกฝั่งนี้ด้วย แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงไล่ยางยืดไปแบบนี้ค่ะ ดึงเรื่อยๆเนาะ ปกติแล้วในการดึงยางยืดนะคะ ช่างจะ ห่อยางยืดไปแล้วก็ดึงยางยืดไป แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้ความกว้างของกางเกงไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราห่อยางยืดแล้วเนี่ย ก็เลยจะผ่อนผ้าในการเย็บเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยในการเดินยางยืดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ วิธีการทำอย่างที่ช่างบอกไปเนาะก็มีหลากหลายวิธีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดึงนะคะ ดึงผ้ากางเกงแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ความย่นของเอวกางเกงเนี่ยเสมอกันสวยงาม สำหรับกางเกงตัวนี้นะคะ ก็จะมีการเดินเส้นทับคิ้วตรงเส้นกลางเนี่ยค่ะ2เส้นด้วยกัน แต่ในการที่เราแก้ทรงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราห่อยางยืดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเดินแค่เส้นกลาง1เส้นก็พอ เพื่อที่ว่าเวลาที่ยางยืดตัวนี้นะคะหลวมแล้วลูกค้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเองก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะคะ ดึงยางยืดว่าความย่นเสมอกันสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะเดินเส้นกลางแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนที่เราเดินเส้นกลางแบบนี้นะคะ เราสามารถปรับฝีเข็มเนี่ยให้ห่างๆได้ค่ะ ดึงให้สุดนะคะ แบบนี้แล้วก็เย็บยาวๆไปเลยนะคะ ถ้าเราเย็บสั้นเนี่ยฝีเข็มอาจจะไม่ค่อยเสมอกันสวยงาม แต่ถ้าเราเย็บไปยาวๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เสมอกัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฝีเข็มที่ช่างบอกนี้จะเสมอกันสวยงามจริงไหม นี่ค่ะเพื่อนๆ การที่เราเดินเส้นกลางนะคะ ก็จะเสมอกันสวยงามแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีที่ช่างแนะนำนี้ไปลองปรับลองทำใช้ดูนะคะ ว่าจะดีเหมือนที่ช่างแนะนำจริงหรือเปล่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ